มารวยครับ น้องมารวย บุกเข้าบ้านแม่นกครับ มีตังครับ อันนั้นอันนั้นที่ไปใส่โอ้อยากกินหัวอาหาร ครับ ไปแล้วครับ <laughs> เออ ครับดีใจครับจะเข้าไปครับ เอามามาเร็ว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 ไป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  ไปแล้วครับเอาเอาเอาโอ้ ออมสินครับ มีตังครับ เอาแล้ว โอ้ น้องมารวยเอาเอา ครับ มาพี่มาพี่มาพี่เร็ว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  ครับมารวยครับ อันนี้น้องออมสินครับอันนี้มีตังครับ เออมารอบนี้มีตังบ่เท่าใด ครับ มารวยครับมารวย ครับ เอ้าน้องใหม่ครับน้องใหม่ของแม่นกครับ เบิ่งครับเพิ่นว่า โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ มาใหม่ครับ ครับ ดีมีตังครับ น้องออมสินครับ ทางใดน้อเนาะ เอาหมดก็ไต่ท้องรถเบิดเลย เออ ครับมารวยครับเอาเอา มาพี่มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็วมาพี่มาพี่มาพี่ ครับกังฟูครับหน้าโน่ครับอันนี้ค้างไว้ครับ เพราะว่าตัวใหญ่กว่าหมูครับ อันแน่อันแน่มาแล้วครับ พี่นกว่า น้องเฮงเฮงว่าซั่นครับ อ้อยสองเดือนครับ เพิ่นว่าแบนด็อกครับ ตัวใหญ่ครับสองเดือนครับ น้องเฮงเฮง เอาไปแล้วครับไปแล้วเออ เห็นหมูไปไปแล้วหมูแล้ว ครับมีตังก็มาด้วยเอาแล้วเอาแล้ว มีตังครับ เฮงๆครับไปแล้วครับ มารวยมา <laughs> เอออีตังก็มารวยครับ จังใดเฮ็ดจังใดมารวยเฮ็ดจังใด <laughs> เออ ครับเฮงๆครับ อันนี้สองเดือนนะครับแม่นกเพิ่นว่าสองเดือน น้องเฮงเฮง เพิ่นซื้อมาใหม่ครับ ตัวผู้ครับ ครับ มารวยนี่บ่สนกับ <laughs> ว่าใหม่มาเก่าบ่สน <laughs> เออ เออ ครับแล่นวุ่นเลยครับเออ ครับเฮงๆครับอยู่กับกังฟูนาโนได้ครับเพราะว่า ถ้าเอาเขามาไว้นำกันก็สิ เริ่มสิสนิทกันครับครับน้องเฮงๆครับ โอ้ตัวใหญ่ดีครับงามครับ เพิ่นซื้อมาใหม่ครับ โอ้ผู้อยู่กับที่เลย <laughs> เออ สองเดือนครับ ค่อนข้างสิกินเก่งครับ หมู่เล่นบ่สนครับกินอย่างเดียวครับเออเอาไป เอาเอา หูยาวครับ ครับส่วนมารวยครับ ออมสิน มีตังครับ บ่ได้อยู่ซื่อๆเลยมารวยจักสิไปไส เอออยากมาก็อยากมาแฮง <laughs> มาแล้วก็สิ จ้ากันไปไสมาไส เบิ่งครับ มารวยครับเออ ออมสินครับเฮงๆไปนำหมู่ครับไล่เลี่ยกันเลยครับ เฮงๆสองเดือนออมสินสามครับมารวยเก้าครับ มีตังน่าสิปีแล้วครับ ครบขวบแล้วครับ มารอบนี้มีตังค่อยบ่ค่อย นั่นปานใดครับเริ่มสงบแล้ว <laughs> เจอมารวยเข้าไป <laughs> เอออยู่ อยู่เป็นหมู่กันได้อ้าวอ้าวเฮงๆ <laughs> ครับมารวยครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับมารวย <laughs> กับไผก็ได้ <laughs> อันนะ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 ออมสินหยอกเฮงๆครับ ครับ มารวยนี่ของโปรดเด้นี่ <laughs> คันว่าหยอก <laughs> เบิ่งครับ แหมเฮงๆบ่สู้ครับ ดูกันได้ครับ โอ้แต่ว่าหุ่นเรางามดีครับ อันแน่อันแน่อันแน่ลองเบิ่งเออเออ ลองเบิ่งลองเบิ่งเอา เอาเอา อันแน่ อืมลองเบิ่งเพียงใด ออมสิน เออบ่ยอมไปเลยเออลองเบิ่ง เนี่ยเนี่ยออมสินมักหยอก <laughs> เอาอีกละเอาอีกละออมสินนี่ตัวเมียนะครับแห้งๆนี่ตัวผู้ครับ อายุห่างกันเดือนหนึ่งครับ เบิ่งท่ายางแห้งๆครับ อันนะว่าธรรมดา <laughs> มีเหี่ยว <laughs> เบาครับ กังฟูนาโนมื้อนี้อากาศหนาวครับค่อนข้างที่สุขุมครับ มาใหม่ก็อาจสิเข้ากันบ่ได้ครับนี่เพิ่นมาได้ สองสามมื้อแล้วครับเริ่มสิชินกันแล้วครับแห้งๆนี่บ่ค่อยอยู่กับที่ปานใด <laughs> เอ อย่างกลับไปกลับมาครับ ครับ บ่ได้เปิดพัดลมนะครับอากาศมันหนาวอยู่แล้วครับ ครับมีตังครับ มื้อนี้ปล่อยเขามาเล่นนำ พามารวยเขามาครับเล่นนำมีตังครับ กังฟูกับนาโน้ยต้องขังเพราะว่าเพิ่นตัวใหญ่แล้วครับ มันสั้นที่บ่ให้น้องเล่นนำครับ <laughs> เออ เอาเบิ่งเฮงๆครับ น้องใหม่บ้านแม่นกครับ อันนี้อันนี้ออมสิน โอ้ปูพรมมาอย่างดีครับ อ้าวกินอีกแล้วเฮงๆ ออกก็กินเขาก็กินครับ มารวยครับ แล้วแต่สิกินมา <laughs> มารวยว่าอันนั้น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 อันนี้ มีตังสงบครับ ใหญ่เล่นกันหลายเลยครับมารวยตัวใหญ่กว่าครับ หมายความว่าสายพันธุ์ของมารวยนี่เพิ่นสิเป็นสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ครับของมีตังก็สิประมาณนี้ครับ พิทบูบูลลี่ครับมารวยพิทบูครับ เลดโนตครับ ครับหลังจากไป เล่นน้ำ นาโนกังฟูครับ น้องถุงเงินครับกับลูกครับ โอ้โห ค่อนข้างสิปิดดีครับ ครับ ถุงเงินครับลูกเหลือตัวเดียวครับ อาจจะอาจจะอาจจะ ลูกลูกลูกเหลือตัวเดียวครับเพราะว่า เพิ่นเอาไปส่งแล้วครับสองครับ อันนั้นอันแน่ อันแน่อยากออกครับอยากออก <laughs> เอาเอาเอาหยอกกับลูกครับ ถุงเงินครับ ครับลุงรัดปล่อยครับ อันแน่อันแน่อันแน่ <laughs> ว่ารวยครับเอาแล้ว เอออันน่ะอันน่ะ ว่าพนอนไปส่งแล้วครับ มารวยบ่มักกงนี่แต่ว่าคันกงของถุงเงินนี่มักคัก <laughs> เออ เข้าไปแล้วไปแล้วครับมารวยสำรวจครับออกจากหันมาหนีครับสำรวจ <laughs> อันนี้อันนี้ตัวหน่อยครับ <laughs> เออ มารวยครับ นี่ ถุงเงิน นั่นออกแท้ <laughs> เอาแล้ว เออครูครูปรับตลอดกาลครับ ถุงเงินของมารวยเออเด้สวย <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งอันนั้นเออ <laughs> ปกติของเพิ่นนะครับ เออเอาเอาเอาเลย คู่ปรับตลอดกาล <laughs> ห้ารวยถุงเงินครับ ใส่ต่อใส่ต่อ โอ้โหหมื่นกับหมื่น มารวยนี่ขาสำรวจเลยครับ <laughs> มานี่บ่เคยเห็นอยู่ซื่อจักหม้องไว้ใส่ เอาเอา เอาแล้วเอาแล้วถุงเงินโอ้ เออ เบิ่งกับเบิ่ง <laughs> เห็นมารวยบ่หยอกถุงเงินก็หยอกเองนะครับ เอาเอาเอา เอา เอาลองเบิ่ง <laughs> เออ เอ๊ะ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  เอา เอา ถุงเงินถุงเงินที่เป็นฝ่ายหยุดก่อนนะครับว่าด้วยของแท้ เออเอา ตรงเมื่อยซะก่อนครับ เมื่อยบ่เซาดมกินครับมารวยดมกินเอาถุงเงินเนี่ยแน่แน่แน่เอาเบรกเบรกเบรก กำแพงเนี่ยนะ เอาเอาเอาเออ เอาเอา ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาน้องมาเลยไปแวะบ้าน นาโน่ครับกังผู้มีตัง มาเยี่ยมถุงเงินกับลูกครับเหลือตัวเดียวครับพอเป็นไปส่งแล้วครับอ่ะ คลิปนี้ไว้สั้นก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ